แต่เนื้อแท้ที่เคลื่อนไหวกันลึกๆแล้วถ้าเรามองตั้งแต่สิบสิงหาคมปีที่แล้ว มาจนถึงวันที่สิบสิงหาคมเมื่อวาน แล้วก็กำลังจะเดินหน้าต่อไปนี่นะฮะ ไอ้แก่นแกนนอกเหนือจากการไล่ประยุทธ์นะนะฮะ
ครับ
คือการต้องการที่จะเปลี่ยน คือการด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ นะฮะ ก็คือการลุกคาดสถาบันว่ากันอย่างนั้นแหละ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ผมว่าทุกอย่างมันเผยโฉมหน้าชัดเจนแล้ว หลายคนก็คงคิดเหมือน ที่คุณเปลวเขียนวันนี้ ในวันนี้นะฮะ
ครับ
คุณเปลวเขียนบทความในคอลัมน์คนปลายซอยนะฮะ เปิดหน้ากากสามนิ้วแดง นี่แหละครับ ซึ่งจะไม่อ่าน ยาวทั้งหมดนะ อ่านหัวท้ายแล้วกันนะคุณ
ครับผม
ตาล คุณเปลวบอกว่าสิบสิงหาหกสี่ต้องบันทึกไว้เลย เป็นวันที่ประจักษ์ชัดใครคือตัวการอยู่เบื้องหลัง รุ่นใหม่สามนิ้ว ใช้สถาบันธรรมศาสตร์เป็นตราประทับและปลูกปั่นนักศึกษากลุ่มหนึ่งเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนขบวนการ มุ่งล้มสถาบันกษัตริย์ ยึดครองประเทศสถาปนาอำนาจใหม่เหนือประเทศ การนี้ประหนึ่ง คณะบริหารคณาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่รู้ไม่เห็น ส่วนเป็นใจหรือไม่นั้น มันมีเส้นแบ่งแห่งคำว่า วิญญูชนสูงส่งกับวิญญูชนตอแหลเป็นคำตอบทางใจกับทุกคนอยู่แล้วเช่นกัน จุดๆๆๆนะ
ครับ
เอาสักเอาสักย่อหน้าก็ได้ ถ้าไม่เป็นใจ ถูกย้อนถามว่า แล้วปล่อยให้ขบวนการล้มเจ้าใช้นามธรรมศาสตร์เป็นสัญลักษณ์ขบวนการ ล่มชาติล้มสถาบันอยู่ได้อย่างไร นามแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม คลุมตัวแกนนำบางอาจารย์ที่ตกคลักมั่วสุมอยู่ในนั้น มันเป็นการใช้แบรนด์ธรรมศาสตร์เป็นหนังบัณฑิตไปคลุมหลัง ให้ เฮ้ชัดๆผมตกตัวยอยักษ์ไปนะ
อืม ครับเฮ้
เออ แล้วก็นั่นแหละคุณเปลวก็เขียนไปนะครับ
ครับ
ก็อธิบายกันไปนะถึงการนั่นแหละครับสุดท้ายก็ไป คุณเปลวก็พูดถึง บัญญัติห้าประการของคุณปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งเมื่อวานผมได้
ครับ
อธิบายไปแล้วว่าแผนการห้าขั้นนั้นเป็นอย่างไร นะคุณตูนมีกราฟิกไหมเมื่อวานนะนะฮะ เราต้องเอาตรงนั้นแหละครับโพสต์เมื่อวันที่สามของ อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะมันเป็นเหมือนคัมภีร์เลยเนี่ย ห้าแผนการปฏิรูปแบบปฏิวัติสถาบันพระมหากษัตริย์ของปิยบุตร นะท่านผู้ชมนี่ อันนี้แหละครับ จาก Facebook เลยสามสิงหาคมนะฮะอ้าวทีนี้มาต่อ คุณแปลวเขียนตอนนี้มาถึงข้ามมาอีกตอนหนึ่งนะเออ คุณแปลวก็พูดถึงแกนนำหลายคนนะพอถึงวันออกศึกนะ ก็ไม่มากันคุณแปลวบอกว่าก่อนหน้าทุก ทุกตัวเหี้ยนกระหายศึก คึกโพสต์ปั่นทวิตปั่นแฮชแท็กโจมตีสถาบันกษัตริย์ปลุกระดมโหมไพร่ ไพร่พลสิบสิงหาออกมาออกมาแล้วเจอกันแต่พอถึงวันออกศึกแม่ทัพกลับถอดเสื้อเกราะทิ้งทวนตบเท้าไปมอบตัวตำรวจอาศัยคุกเป็นเซฟเฮาส์หนีทัพดื้อๆท่านที่สมมติตัวเป็น
อืม
ปิยบุตรช็อกไหม นะกับการตายใจวันนี้ที่มีผลตัวก็ตายด้วยในวันหน้า
ช็อก
ต่อสถานการณ์ที่พลิกผันฉับพลันหน้างาน จนแก้แผนไม่ทันต้องแก้ผ้าแทนเมื่อวาน เบญจาปานนักศึกษาธรรมศาสตร์หมากตัวเก่งก้นตะกร้าอีกตัวในกระดาน ล้มเจ้าของสามนิ้วถูกงัดออกมาเป็นหมากในตาแก้ เลื่อนขั้นปูดปาในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะฮะสามนิ้วแต่บาถาสถาปนาเป็นแม่ทัพแบกยี่ห้อแนวร่วมธรรมศาสตร์ ขึ้นรถนำขบวนออกศึก ไปปฏิรูปแบบปฏิวัติ หรือไม่ใช่แบกยี่ห้อธรรมศาสตร์นำขบวนไปตะกายเมืองทำทุเรศทุราจารตามถนนตามหน้าอาคารของคนที่สามนิ้วมองว่าเป็นปฏิบัติกับพวกเขา ผมเอ่ย แต่ต้นถึงตัวการที่อยู่เบื้องหลังสามนิ้วไว้คงอยากรู้ว่าใครกันใช่ไหม คุณเปลวถามผู้อ่านนะ
ครับ
ไม่ต้องบอกก็รู้กันแล้วว่า <coughs> หนึ่งคนคือปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตอาจารย์ธรรมศาสตร์ที่ตอนนี้ไปเยี่ยมเมียแล้วนอนชักใย ด้วยแผนปฏิรูป
ห้าขั้น
แบบปฏิวัติห้าขั้นตอน แบบห้าขั้นตอนถึงสาวกให้ดี
ครับ
ถึงสาวก ให้ดีเดย์เมื่อวานนั่นไงอ๋อขออภัยอ่านใหม่นะ
ครับ
ที่ตอนนี้นี่ไปเยี่ยมเมียแล้วนอนชักใยด้วยแผน ปฏิรูปแบบปฏิวัติห้าขั้นตอนถึงสาวกให้ดีเดย์เมื่อวานนั่นไง ส่วนอีกคนอยู่ในประเทศ มีแผนจะบินไปดูไบฝรั่งเศสสิบแปดสิงหานี้ เขาคือใครยังไม่บอก
อืม
ให้อ่านนี่แล้วรู้เอง นะฮะ คุณเปรบอกว่าโพสต์เมื่อวานของคณะก้าวหน้า คุณตาลเคยดูใช่ไหมเป็น
ครับ
Facebook ของคณะก้าวหน้าที่เคลื่อนไหวคู่ขนานกับพรรคก้าวไกลอ่ะ
ครับ
โพสต์เมื่อวานของคณะก้าวหน้า Progressive Movement นะฮะ
Movement
บอกว่ายังไง
ครับเรามาไกลเกินกลับไปนับหนึ่งอ่านกันอีกครั้ง
เราขึ้น Facebook ของ คณะก้าวหน้าก็ได้
ครับ อ่ะ
เชิญนะอ่านไปเลย
ครับอ่านกันอีกครั้งสิบข้อเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สิบสิงหาสอง พันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งปีหลังปรากฏการณ์สถานฟ้า หนึ่งปีหลังการชุมนุมของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกับการปราศัยว่าด้วยการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ทบทวนข้อเรียกร้อง สิบ ข้อกันอีกครั้งเพื่อยืนยันว่าเรามาไกลเกินกว่าจะกลับไปนับหนึ่ง
เอาเอาตัวอย่างสักสองข้อพอข้อหนึ่ง
นะครับ ครับ ข้อหนึ่งครับ ยกเลิกมาตราหกของรัฐธรรมนูญที่ว่าผู้ใดจะกล่าวหาฟ้องร้องกษัตริย์มิได้ ให้สภาผู้แทนราษฎรสามารถพิจารณาความผิดของกษัตริย์ได้ ครับ ข้อสองครับ ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เปิดให้ประชาชนใช้เสรีภาพแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันกษัตริย์ได้
โอเคนี่นะฮะนี่สองข้อนะ ก็ไล่ไปนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าข้อสิบ
ครับ
ห้ามมิให้ลงพระมหาพิไทยรับรองการรัฐประหารครั้งใดอีก แล้วก็แฮชแท็กนะม็อบสิงม็อบสิบสิงหาม็อบ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ แฮชแท็กคณะก้าวหน้า นะแฮชแท็กม็อบสิงสิบสิงหาแฮชแท็กม็อบปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ แล้วก็แฮชแท็กคณะก้าวหน้าคุณเปลวบอกว่าเห็นชัดไหม แค่แบรนด์คณะก้าวหน้าก็รู้แล้วหัวหน้าคณะคือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ปิยบุตรก็ร่วมอยู่ในคณะด้วย โพสต์นี้จึงลงตัวหมดสงสัยกันไปสักทีว่าธนาธรปิยบุตรคือผู้อยู่เบื้องหลังขบวนการรุ่นใหม่สามนิ้วตลอดมาใช่หรือไม่ นี่นะฮะ เมื่อวานแค่ขึ้นต้นปฏิรูปแบบปฏิวัติก็เฮี้ยนทำขบวนที่ไม่ต่างจากผีหัวขาดสเปะสปะ พร่านเมืองเหมือนผีบ้า ทั้งคาม็อบทั้งแนวร่วมธรรมศาสตร์สถุนเมือง ไอ้พวกกองโจรรับจ้างพวกเด็กครอบครัวมีปัญหาซ่าอยากเป็นโรคทำตัวป่วนทำป่วนเผาโน่นเผานี่ระวังเถอะพวกมึงใกล้แล้วล่ะ เนี่ยนะ
ครับ
ก็ประมาณนี้คุณเปลว เขียนไว้นะฮะ แล้ว บอกว่าพรุ่งนี้นะ ถ้ายังจะขยันเขียนนะถ้าแกยังขยันนะ จะมาเฉลยอีกทีว่า แล้วสุดท้ายมันจะจบยังไงอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
นี่ทุกคนก็ เฝ้ารอคอยด้วยใจระทึกนะฮะ
ติดตาม
ขอรับคนปลายซอยนะ <coughs> ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์รายวันนะฮะ ก็เป็นการเปิดหน้ากาก สามนิ้วแดงนะของคุณเปลวสีเงิน แล้วมันก็ตรงกับการข่าวของหลายฝ่ายแล้วครับ นะคุณตาลก็รู้ผมก็พอจะทราบมานะฮะคุยกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองบ้าง
ครับ
ผู้รู้แหล่งข่าวบ้างนะฮะ คือเขาจะป่วนไปอย่างนี้แหละให้มันจนนั่นแหละครับเกิดมิกสัญญี ถ้าตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจ หรือพลเรือนอะไรก็แล้วแต่ที่รับผิดชอบนะฮะ <coughs> ยังคงปล่อยให้มีการชุมนุมแบบนี้เป็นรายวันนะ อะไรจะเกิดขึ้นนะน้องตาล
ครับ ก็
คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ
ก็จะทำให้เกิดภาพความวุ่นวายเกิดขึ้น
แน่นอน
ครับ เพราะต้องเอาภาพนี้ไปขยายจากแค่ภายในระดับประเทศเข้าสู่ระดับโลก
เกิดความวุ่นวายเผาบ้านเผาเมืองทุกวัน
ใช่ครับ
อย่างนี้ นะ มันก็จะทำให้คนอีกกลุ่มหนึ่งคนไทย ไอ้กลุ่มไทยไม่ทนเลยเนี่ยจะมีของจริงขึ้นมา
ครับ
ไอ้ไทยไม่ทนนี่กำลังเคลื่อนไหวกันอยู่มันยังไม่ อันนั้นเป็นมันเป็นการเล่นวาทกรรมกันแต่ไทยไม่ทนของจริงอะนะฮะ
ที่เห็นพวกนี้เคลื่อนไหวอยู่เนี่ย
ใช่มันจะไม่มีวาทกรรมหรอกมันจะออกมาพรึบแล้ววันนั้นน่ะ
คนไทยจะรบกันเอง
โอ้มันจะดูไม่จืด ซึ่งเราไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้น ดังนั้นมันต้องหยุดมิกสังมิกสัญญีอย่างที่น้องเขาพาดปกไว้อะนะถูก
ครับ
ต้องหยุดให้ได้หยุดยังไงล่ะครับมันก็ต้องมีวิธีการที่จะ ร้อยแปดพันเก้าวิธีแต่แน่นอนแล้วครับก็ต้องใช้ ใช้กฎหมายเป็นหลัก นะฮะ ใช้ยุทธวิธีทางตำรวจทางทหารก็ใช้ไป แต่ก็สันติวิธีนะฮะ คืออาศัยกรอบกฎหมายเป็นหลัก ผมว่ามันต้องจับอ่ะ
ครับ ต้องจับจริง
จะทำยังไงล่ะโหยคุณสมานมากันเป็นพันจะจับยังไงล่ะ จริงๆก็ไม่เท่าไหร่หรอกฮะไม่กี่ร้อยอ่ะนะบางคนบอกว่า คือตำรวจมันต้อง ต้องไปอะไรอ่ะจับไม่ได้แล้วก็ไปคัดแยกก็ว่ากันไป
ครับ
นะฮะ หัวโจกจริงๆนี่
มีไม่กี่คน
ไม่กี่คนหรอกนะฮะ แต่ถ้าปล่อยเรื่อยๆนะมันจะเอาไม่อยู่ ถ้าไม่ต้นลมนะนะมันจะเอาไม่อยู่เพราะมันจะเป็น เหมือนการเอาอย่างกันนะนะมันจะกลายเป็นเหมือน เหมือนเป็นอะไรเหมือน ไปเที่ยวกันเหมือนอะไรสักอย่าง
เหมือนแบบเป็นที่นิยมของวัยรุ่นเป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออมันจะเป็นอนาธิปไตยไปอีกแบบหนึ่งนะ วุ่นวายมากนะครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ